ยุ่งกับผมอย่ามายุ่ง
ไป
หยุดเดี๋ยวนี้นะ นี่พ่อก็เพิ่งเสียไปเอง แกสองคนก็ตีกันเอาเป็นเอาตายเลยเหรอ
เชอขอออกตัวไว้ก่อนเลยนะคะวันนี้ที่พ่อติดน้าพาเวลาไว้100,000 บาท เธอจะไม่ช่วยจ่ายสักบาท
ถ้าพี่ไม่ช่วยจ่ายหนี้ผมก็ไม่จ่ายเหมือนกัน
พวกเธอพูดแบบนี้ไม่ได้นะ ถ้าพวกเธอไม่ช่วยใช้หนี้เราจะให้พวกพี่ใช้คนเดียวเหรอ
ปัญญากับพี่หลงเป็นลูกชาย ถ้าต้องใช้หนี้แทนพ่อก็ต้องเป็นพี่หลง กับเองนะปัญญา
นี่พี่พูดแบบนี้ออกมาจากปากพี่ได้ไง พี่อย่าลืมนะตอนเด็กๆพ่อกับแม่รักใครหวงใครมากที่สุด แล้วก่อนตาย พ่อให้อะไรไว้กับพี่พี่ลืมไปแล้วเหรอ
พอเถอะ พวกแกสองคนหยุดทะเลาะกันสักที ทะเลาะไปแล้วมันจะช่วยแก้ปัญหาได้ไหม
พี่หลง เงิน100,000ไม่ใช่น้อยๆนะครับ
เงินจะมากจะน้อยมันก็คือหนี้ที่พ่อติดน้าพาเมล่าไว้ พวกเราจะไม่ชดใช้ไม่ได้นะ
คนในครอบครัวเราคุยกันแล้วพี่มายุ่งอะไรด้วย
ไอ้ปัญญา เองพูดแบบนี้กับพี่สะใภ้เองได้ไง
พี่อ่อน คำพูดที่พี่พูดออกมามันช่างง่ายดายซะเหลือเกินนะคะ พี่ไม่เคยได้ยินหรอว่าผู้หญิงที่ออกเรือนแล้วก็เหมือนน้ำที่สาดออกจากถัง งานเนี้ยเธอขอไม่ยุ่งด้วยนะคะ
พอได้ละหยุดพูดได้ละ เงินที่พ่อติดน้าพาเมล่าไว้สัญญากู้ยืมอะไรก็ไม่มีสักอย่าง พ่อติดไว้จริงหรือเปล่าก็ไม่รู้
แล้วจะเอาสัญญาอะไรอีก น้าพาเมล่าเนี่ยเขาคือน้องสาวของพ่อนะ
เป็นนานแล้วทำไม นั่นมันเงิน100,000 บาทเลยนะคะ อีกอย่างพ่อเราก็ไม่อยู่แล้วด้วย
นี่เธอหมายความว่าไง พ่อไม่อยู่แล้ว หนี้ที่ติดไว้ก็ไม่ต้องชดใช้งั้นเหรอ
ใช่ค่ะเธอจะไม่ชดใช้อะไรทั้งนั้น <laughs> ถ้าพี่อยากชดใช้พี่ก็ชดใช้เองสิ
ได้ เดี๋ยวพี่ชดใช้เองก็ได้
อยากเป็นพระเอกก็เป็นให้สุดนะคะ
ต่อไปถ้าพี่ไม่มีอะไรพี่ไม่ต้องติดต่อผมใหม่นะ
น้องออน เงินนี้เราควรที่
พี่หลง ถึงเราจะต้องขายเลือดขายเนื้อเราก็ต้องหาเงินมาใช้หนี้แทนพ่อให้ได้
ออน เราไม่ได้กลับมาที่นี่นานมากเลยเนาะ ดูแล้วไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลย
ใช่ค่ะ
ถ้างั้นเนี่ยเดี๋ยวเรารีบไปบ้านน้าพาเมล่ากันเถอะ น้าพาเมล่าครับ น้าพาเมล่าครับ
อ้าวหลงออน มาได้ไงเนี่ย มามามาเข้าไปในบ้านก่อน
ครับ
เชิญนั่งจ้ะ
นี่ครับน้า ผมซื้อของฝากมาฝากน้าด้วยนะครับ
แค่หลงกับออนมาเยี่ยมน้าน้าก็ดีใจแล้ว ไม่เห็นต้องซื้อของมาเยอะแยะเลย
น้าครับ ผมมาเยี่ยมน้าทั้งทีจะให้ผมมามือเปล่าได้ยังไงล่ะครับ ตอนที่ผมเด็กๆผมชอบโดนพ่อตี ก็มีแต่น้านี่แหละครับ ที่คอยปกป้องผมตลอด และยังคอยซื้อนมซื้อขนมให้ผมกินอีกด้วย
แค่พริบตาเดียวก็ผ่านไป20 ปีแล้วเนาะ ดูสิ ตอนนี้อ่ะหลงก็มีครอบครัวแล้ว
พี่หลง เข้าเรื่องกันเลยค่ะ
น้าครับ ก่อนที่พ่อผมจะเสีย พ่อผมได้ไปยืมเงินกับน้าไว้100,000 บาทไม่ใช่หรอครับ ตอนนี้ ผมเองก็ลำบาก ผมกับออน เราสองคนขายนู่นขายนี่ ได้มา50,000 บาท น้าเอาไว้ก่อนนะครับ ส่วนที่เหลือเนี่ย ถ้าผมกับออนเก็บได้แล้วเราจะรีบเอามาคืนเลยนะครับ
พ่อของหลงอ่ะดูคนไม่ผิดจริงๆเลยนะ ในที่สุดวันนี้ก็มาถึงสักที
น้าคะ น้าพูดแบบนี้หมายความว่ายังไงคะ
พ่อหลงไม่ได้ติดหนี้น้าอะไรไว้หรอกจ้ะ แต่พ่อของหลงอ่ะเอาเงินฝากไว้ให้น้าต่างหาก เดี๋ยวน้าไปหยิบมาให้นะ ที่จริงพ่อของหลงรู้อยู่แล้วแหละว่าหลงกับออนเป็นคนกตัญญู พ่อหลงไม่กล้าเอาเงินนี้ให้หลงกับออนโดยตรง เพราะกลัวว่าปัญญากับเชอรี่เขาจะหาว่าพ่อตัวเองลำเอียง ก็เลยอยากให้โอกาสเขาสองคนอีกสักครั้ง พ่อของหลงยังบอกอีกนะ ว่าถ้าใครเอาเงินนี้มาคืนนะ เงินก้อนนี้ ก็จะเป็นของคนนั้น ในเมื่อวันนี้เป็นหลงที่เอาเงินมาคืนนะ หลงรับเงินนี้ไว้เถอะนะ
พ่อ
ใครเอาเงินมาคืน ก็เอาเงินนี้ให้ลูกคนนั้นนะ
เชอขอออกตัวไว้ก่อนเลยนะคะว่าหนี้ที่พ่อติดแม่พาเวลาไว้100,000 บาท เธอจะไม่ช่วยจ่ายสักบาท
ถ้าพี่ไม่ช่วยจ่ายหนี้ผมก็ไม่จ่ายเหมือนกัน
ได้ เดี๋ยวพี่ชดใช้เองก็ได้ พ่อ
นี่อีแม่บ้าน ไม่เห็นเหรอว่ามีคนนั่งอยู่เนี่ยไร้มารยาทจริงๆ
ขอโทษค่ะ
ขอโทษขอโทษแล้วมันหายไหม นี่ เป็นแม่บ้านคนใหม่เหรอฉันไม่เคยเห็นหน้าเลย
ใช่ค่ะ
ถึงว่าล่ะไม่รู้เรื่องเลย ไร้มารยาทจริงๆไปกวาดที่อื่นไป
ค่ะค่ะ
ฉันจะแต่งหน้า
สวัสดีจ้านุ้ย
สวัสดีจ้ะ
หวัดดีจ้าอันหวัดดีจ้าพี่ตาล
มาแต่เช้าเลยนะ อ่ะซื้อมาฝาก
อุ๊ย ขอบคุณนะ กำลังหิวพอดีเลย
เออ นุ้ย พรุ่งนี้วันเกิดพี่เดีย แกไปไหม
พอดีฉันติดธุระ คงไม่ได้ไปแล้วอะแก
พี่ตัน แล้วพี่ตันไปไหม
อ่า อัน พี่ก็ไม่ได้ไปเหมือนกันอ่ะ อืม อืม ยังไงพี่ฝากซื้อของขวัญให้พี่เดี๋ยวเขาหน่อยนะ
โอเคค่ะ เออ นุ้ย แล้วแกจะฝากด้วยไหม
ได้สิ แต่ว่าตอนนี้ฉันไม่มีตังค์สดอะแก ไว้ตอนเที่ยงฉันไปกดตังค์ให้นะ
ได้ค่ะ
พี่ๆทุกคนคะ ท่านประธานเรียกประชุมค่ะ
ก็นึกว่าใคร อีแม่บ้านนี่เอง แล้วแกรู้ปะว่าท่านประธานเขาเรียกไปทำไม
ดิฉันไม่ทราบจริงๆค่ะ พอดีว่าดิฉันเดินผ่านห้องท่านประธาน ท่านประธานเลยให้ฉันมาแจ้งให้พี่ๆไปพบอะค่ะ
ค่ะแม่บ้าน เดี๋ยวยังไงพวกเราจะรีบไปค่ะ
นี่นุ้ย นุ้ยไปถามแม่บ้านแม่บ้านเขาจะรู้ได้ไง คุณแม่บ้านครับ เดี๋ยวยังไงฝากเอาขยะไปทิ้งให้หน่อยนะครับ พอดีขยะมันเต็มแล้วครับ
ได้ค่ะ
ไปเถอะพวกเรา เดี๋ยวท่านประธานรอนาน เฮ้ย คิดว่าจะได้เพิ่มเงินเดือนซะอีก ที่ไหนได้งานเพิ่มจ้ะ เอ้าแล้วนุ้ยมันหายไปไหนเนี่ย
อืมเห็นบอกว่าจะเข้าห้องน้ำก่อนอ่ะ
แก นี่เงินของฉัน ฝากซื้อของขวัญให้เดียมันด้วยนะ
แหม ฉันก็คิดว่าแกไปไหนมา
ฉันก็ไปกดตังมานี่แหละ
เฮ้ย เงินหายไปไหนหมดเนี่ย
หายไปไหน
แกหาดีหรือยัง ไปลืมไว้ที่ไหนหรือเปล่า
ฉันจำได้ว่าก่อนที่จะไปพบท่านประธาน ฉันเอาเงินใส่ไว้ในกระเป๋านี้แล้วก็เอาวางไว้บนโต๊ะนี้นะ แล้วมันหายไปไหนอะ
พวกพี่สามคนหิวกันไหมคะ ฉันซื้อขนมมาฝากค่ะ
นี่อีแม่บ้าน แกเอาเงินที่ไหนไปซื้อของมาตั้งเยอะแยะเนี่ย
ก็เงินฉันไงคะ พอดีว่าฉันไม่ได้กินข้าวเที่ยง ฉันก็เลยซื้อขนมมาลองท้อง
อัน แกว่ามันแปลกๆปะ ฉันว่านะอีแม่บ้านนี่แหละ ที่เป็นคนเอาเงินในกระเป๋าของแกไปซื้อของมาตั้งเยอะแยะเนี่ย
ฉันก็แอบสงสัยเหมือนกันนะ ก่อนที่เราจะไปหาท่านประธาน ก็มีแม่บ้านนี่แหละที่อยู่ในห้องนี้คนเดียว
ฉันว่าต้องเป็นอีแม่บ้านนี่แหละ 100% เลยแก
คุณแม่บ้านคะ คุณแม่บ้านได้เอาเงินในกระเป๋าฉันไปใช่ไหมคะ
มันคงไม่ยอมรับง่ายๆหรอก ขโมยที่ไหน มันจะยอมรับว่าตัวเองเป็นขโมยวะแก
เปล่านะคะ ฉันไม่ได้เป็นคนเอาไปจริงๆค่ะ
จะไม่ใช่ได้ยังไง ก็ตอนที่พวกฉันเข้าไปหาท่านประธานเนี่ย ก็มีแต่แกคนเดียวที่อยู่ในห้องนี้ ถ้าไม่ใช่แก แล้วมันจะเป็นใคร
คุณแม่บ้านครับ บอกความจริงพวกเราเถอะครับ
สงสัยว่าเงินเดือนแม่บ้านเนี่ยมันจะไม่พอใช้ พอเห็นเงินคนอื่นเยอะหน่อยเนี่ยก็เลยมือไวแบบนี้ แกยอมรับมาเหอะ ว่าของที่แกซื้อมาเนี่ย มาจากเงินที่แกขโมยอัน
ฉันไม่ได้ขโมยจริงๆค่ะ แล้วก็ขนมเนี่ย ฉันเอาเงินของฉันซื้อมาจริงๆค่ะ
แกเลิกตอแหลได้ละ
คุณแม่บ้านคะ ยอมรับมาเถอะค่ะ เรื่องหนักจะได้กลายเป็นเบา ฉันขอเงินคืนได้ไหมคะ เงินพวกนั้นฉันต้องไปซื้อของวันเกิดให้เพื่อน มันเยอะมากเลยนะคะ
ฉันไม่ได้เอาไปจริงๆนะคะ
มีเรื่องอะไรกันเหรอครับ
ท่านประธานคะ อีแม่บ้านเนี่ย ขโมยเงินในกระเป๋าของอันค่ะ
จริงเหรอครับ เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นในบริษัทผมได้ไง
สงสัยว่ามันจะเห็นเงินในกระเป๋าของอันเยอะอะค่ะมันก็เลยอยากได้ อ๋อแล้วอีกอย่างนะคะ เงินเดือนแม่บ้านของมันเนี่ยคงจะไม่พอใช้อะค่ะ
ผมว่า มันคงไม่ใช่แบบนั้นหรอกมั้งครับ
ท่านประธานคะมันจะไม่ใช่ได้ยังไงคะก็ตอนที่พวกหนูไม่อยู่เนี่ยก็มีแต่อีเนี่ยที่อยู่ในห้องนี้นะคะ
ฉันเปล่านะคะ ฉันไม่ได้ทำจริงๆ
คุณนุ้ยครับ น้องสาวผมเขาไม่มีนิสัยหัวขโมยแบบนั้นหรอกนะครับ
น้องสาว
พี่หลง เรียกออนมามีอะไรเหรอคะ
พอดีพี่มีเรื่องอยากจะให้น้องออนช่วยนะ
เรื่องอะไรเหรอคะพี่หลง
พอดีว่าบริษัทของพี่จะเลื่อนตำแหน่งให้พนักงาน แต่พี่ไม่รู้ว่าใครเหมาะสมกับใคร พี่เลยอยากให้น้องออนช่วยพี่เลือกเลยนะ
ถ้าจะให้ออนช่วยก็ เอาคะจังอะ
น้องคนนี้นี่ อ่ะ ไม่พอ หมดแล้วนะ
ขอบคุณค่ะพี่หลง
จ้ะ ไปได้แล้ว
เรื่องทั้งหมดมันก็เป็นแบบนี้ล่ะค่ะ
ถ้าคุณไม่ได้เป็นคนเอาไปแล้วใครเป็นคนเอาไปล่ะครับ
ก็คุณนุ้ยไงคะ เป็นคนเอาไป
ฉันเปล่านะ หลักฐานก็ไม่มี มากล่าวหาฉันแบบนี้ไม่ได้นะ
แต่ฉันเป็นคนเห็น ได้ อยากได้หลักฐานใช่ไหม นี่ไงคะ หลักฐาน
อัน พี่ตาล เดี๋ยวอันกับพี่ตาลเนี่ยเข้าไปหาท่านประธานก่อนนะ ฉันลืมปากกาเดี๋ยวฉันกลับไปเอาก่อน
อืมรีบตามมานะระวังโดนด่าล่ะ นุ้ย แกทำแบบนี้ได้ยังไง นี่มันเงินของฉันกับเพื่อนที่ฝากการซื้อของขวัญวันเกิดให้พี่เดียนะ
อัน ฉันขอโทษนะแก ฉันไม่ได้ตั้งใจอ่ะ คือ ฉันมีปัญหาเรื่องเงินอ่ะ
นุ้ยมีปัญหาเรื่องเงิน แต่นุ้ยก็ไม่ควรใส่ร้ายคนอื่นแบบนี้นะ นี่ถ้าไม่ใช่น้องสาวท่านประธาน เขาก็คงโดนจับติดคุกฟรีๆทั้งๆที่ไม่ได้ผิดอะไรเลย
คุณคะ ฉันขอโทษนะคะ ฉันผิดไปแล้วค่ะ
คำขอโทษมันคงไม่พอหรอกค่ะ มันต้องดัดนิสัย
คุณนุ้ย ปัญหามีไว้แก้นะครับ ไม่ใช่สร้างปัญหาแล้วแก้ไม่ได้แบบนี้ เรื่องเนี้ยผมจะแจ้งตำรวจ ผิดก็ว่าไปตามผิด ไม่ใช่มาโยนความผิดให้คนอื่นแบบนี้ จำไว้เลยนะ คุณนุ้ย
ท่านประธานคะ อย่าแจ้งตำรวจเลยนะคะ ฉันผิดไปแล้วจริงๆค่ะ ฉันสาบานเลยนะคะ ว่าฉันจะไม่ทำแบบนี้อีกค่ะ
พี่หลงคะ เรื่องตำรวจอะแล้วแต่พี่จะจัดการเลยนะคะ แต่เขาอะคงจะอยู่บริษัทเราต่อไปไม่ได้ค่ะ
คุณนุ้ยครับ ผมคงให้คุณทำงานต่อที่นี่ไม่ได้อีกแล้วนะ ผมไล่คุณออก ไปเถอะน้องออน
ท่านประธานคะ ท่านประธานคะ อย่าไล่ฉันออกเลยนะคะ ท่านประธานคะ บ้านกับรถยังผ่อนไม่หมดเลยอะ
โถไมค์ทำไมรถเธอไม่มีน้ำมันเลยเนี่ย
คือฉันลืมเติมอ่ะ เธอก็เติมให้ฉันหน่อยสิ
แล้วทำไมไม่บอกฉันตั้งแต่แรก ไม่ได้เรื่องเลย ไม่ ฉันใช้รถแกเสร็จแล้ว นี่กุญแจรถ
แล้วเธอเติมน้ำมันให้ฉันหรือยัง
เติมแล้ว เติมให้200ตอนนี้น่าจะเหลือนิดนึงนะ
นี่เธอใช้ไปเท่าไหร่ เธอก็เติมคืนฉันเท่านั้นงั้นเหรอ
เงิน200เนี่ย เดี๋ยวเธอโอนเข้าบัญชีฉันเลยนะ
นี่เธอจะไม่ลงทุนอะไรเลยเหรอ เงินแค่200ยังจะให้ฉันโอนคืนเธออีก
โธ่ไม่ น้ำมันเนี่ยฉันก็เติมใส่รถแก แกก็รู้นี่ว่าความสัมพันธ์ของเราสองคนเป็นยังไง เรามีธุรกิจที่ใหญ่โต เงินแค่เนี้ยคิดเล็กคิดน้อยทำไม
เอ๊ะ แก้วของเธอทำไมเหมือนของฉันมากเลยอะ
อ๋อ แก้วใบนี้เหรอ แก้วใบเนี้ย ฉันเอามาจากในรถแก ขอบใจมากนะไม้
นี่เธอเอาของของฉันก็ควรบอกฉันก่อนสักคำไหม
ดูเธอพูดสิ นี่ความสัมพันธ์ของเราสองคนสู้แก้วใบเดียวไม่ได้งั้นเหรอ
ได้ เธออยากทำอะไรก็ไปทำเลยไป
ไม่ เธอจะรีบไล่ฉันไปไหนเนี่ย ฉันเพิ่งจะนัดเดียมาหาเราที่นี่เองนะ
นี่เธอนัดเพื่อนมาหาฉันที่ออฟฟิศเนี่ยนะ เธอนี่เป็นกันเองมากเลยเนาะ
โธ่ไม่ เราสองคนยังจะต้องเกรงใจอะไรกันอีกล่ะ
ได้ ตามใจเธอเลยละกัน เธอจะทำอะไรก็เชิญตามสบายเลยนะ
สวัสดีไหมสวัสดีเชอรี่ เออนี่เชอรี่ เธอรีบโทรให้ฉันมาหา มีเรื่องอะไรหรือเปล่า
ก็เราเจอกันครั้งก่อน เธอบอกว่าเธออยากได้แก้วเก็บความเย็นใบหนึ่งไม่ใช่หรอ อ่ะนี่ฉันให้เธอ
โหเชอรี่ เธอนี่เป็นคนดีจริงๆเลยนะ เราแค่พูดไปงั้นๆอ่ะ แต่เธอก็เก็บมาใส่ใจด้วย
ถึงเธอจะพูดไปงั้นๆ แต่ฉันก็จำทุกคำพูดของเธอเลยนะ เนี่ยไม่อะเขาไม่เคยให้อะไรฉันมาหลายปีแล้ว
เชอรี่ เธอพูดแบบนั้นก็ไม่ถูกนะ
นี่ นี่ฉันแค่ล้อเล่นนะ
นี่เชอรี่ คำพูดแบบนี้น่ะเหรอที่เธอมาพูดเล่นน่ะ ไอ้แก้วใบเนี้ย เธอไปเอามาจากไหน เธอลืมไปแล้วเหรอ เธอยืมดอกไม้คนอื่นมาไหว้พระ เอาของของฉัน มาให้คนอื่น เธออย่าลืมสิ ฉันให้โอกาสเธอเข้ามาเป็นเพื่อนในชีวิตฉัน ฉันก็สามารถลบเธอออกจากชีวิตฉันได้เหมือนกัน ฝ่ามือของฉันเนี่ยดูดูไปแล้ว มันช่างเหมาะกับหน้าเธอจริงๆเลยนะ ไปเดีย เราไปดื่มกาแฟที่คาเฟ่กันเถอะ
เออนี่เชอรี่ แก้วน้ำเนี่ย เธอเก็บไว้ใส่น้ำกินเองนะ กินน้ำเยอะๆนะ จะได้บำรุงสมอง
ไปเถอะเดีย